สวัสดีครับวันนี้บ่าวรินนะครับ อีสานไหลครับ สิพาพี่พาน้องครับ ไป อะไรไปยังล่ะ ไปงานเนาะเกิน ไปติดตั้งเวทีครับ แสดงหมอลำครับมาแรงอยู่อำเภอเดชครับ อยู่ที่วัดนะครับ บ่มั่นใจว่าเพิ่นฉลองพัดยศหรือเปล่าครับคร่าวๆนะครับเนาะ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ เดี๋ยวจะตัดภาพไปอ่าตัดภาพไป ตอน ฮอดงานเลยครับ ว่า หน้างานสิเป็นแนวใดครับผม ไปกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ฮอดงานแล้วครับ แม่ค้าคือมาหลายนะครับโอ้เต็มสองข้างทางเลย เออเพิ่นบ่ให้เข้าไปขายในวัดบ่หรือจั่งใดคนคือแม่ค้าคือเต็มอยู่ ก็เป็นงานฉลอง พัดยศครับนี่ครับเพิ่นแห่ ส่วน ของเวทีครับก็กำลังติดตั้งครับฝั่งทางซ้ายมือ ของผม นี่ครับ โอ้อยู่ในป่าในดงเลย <laughs> มื้อนี้เป็นเวทีอ่าขนาดมินิน้อยๆครับ เจ็ดเมตรแปดเมตรครับ
ว่าเปิดฝามันหลุดเบิ่งเนาะ เรียกมาเปิดฝามันหลุดเบิ่งเอาโมเมนต์วัดปลานี่นะ
วันนี้เขาจะลองเร้าเตอร์ตัวใหม่นะครับ ตะเกาเสียชีวิตเนื่องจากถูก ฝน
เอาตัวใหม่มาแทนนี่นี่
อิเล็กโทรน
เดี๋ยว
นี่ก็ตัวหนึ่งเอา
เอาลองเบิ่งเอา
เอาเอาตัวใดก็ได้
เอาตัวนั้นก่อน
เอา เอามีมีไฟแล้วบ่
วันมีแล้วแต่สิ
บ่ลองไงก็บ่ติดดอก
ก่อนเสียมาหันเป็นจากล้วนๆอยู่นะว่าบ่เสียใจ
แต่ว่า Apple ก็มีอยู่ในหันแต่ว่า Apple ซังมันใส่รหัสยากเว้ย
ตัวเฮาบ่
อ่า
มีแค่รับเดียว
ฮะ
แค่รับ
Apple ก็บ่เต็มหน่วยเหมือนกัน
แต่เปิดเขากินเครื่อง
เออใส่กันไง
เงินใจครับผม
เขาอาการไปนะครับหนึ่ง
เออ ได้เราเตอร์มาใหม่ครับ
ป่านนี้
ของทูครับ ของฟรี <laughs> ของทูของฟรี ครับ
บอกตรงนั้นเขามีอยู่
ตะเกาถือฝนครับนี่ตัวนี้เอามาสำรอง
ถ้าอยู่เฮียนบ่ว่านำคือกันสู้
อ๋อได้ใส่ระเบิดละตัวตัวมันตายกับของทูเหรอ รุ่นเก่าตัวมันตายอ่ะอ๋ออ๋อตะบานเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ยักษ์ของซื้อซื้อมาโดยเฉพาะเลย แต่ว่า ก้อนสี คือเอามาเปิดตรงปีใหม่อ่ะมันอยากเป็นรุ่นบูด เลยบ่ได้เปิดอีกเลย
พี่ ลองไฟไฟไหมเปิดไฟไหมไม่เห็นเลย
บ่น่าหลุดดอก
หรือมันเป็นน้ำ สาย
พี่เอาเถอะพี่ลองไฟไหมเปิดไฟไหมไม่เห็นเลย
เสียบปลั๊กที่ไฟมา
เอาหรือ
เนี่ยระบบไฟนะครับ ไทรก็ถูกน้ำถูกฝนมาหลายฤดูกาลแล้วครับบ่ตายครับ ตายยากแรงครับเนี่ยมันตายถอนแพง
ตายย้อนรถตกตุกมือว่ะ
ซ่อมแพงครับ
ถือหน้าถือพ้นมาถือหน้าถือว่าคนตายตายย้อน
เนี่ยครับเป็นเพิ่นเพิ่นแห่แล้วเลยเนาะเพิ่นแห่แล้วหรอบ่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พัดยศเป็นบ่
เนี่ยหน้าพร้อม
เฮ็ดเองเองเอาใส่รถตุ๊กกราบทางก่อนตัวเสีย
แห่นาคครับ โอเค
ไม่ไหวแล้วไอ้เขาไอ้เขา
สู้สู้สู้กันตาย
ที่ได้ช่วย
บรรยากาศในวัดครับก็ร่มรื่นดีครับ
ผ้ายุดโดนไป
ต้นไม้มันปลูกหลายๆบ่มีหม้องลง <laughs> เวทีเลยครับเหลือเหลืออยู่ช่องเดียว
เอาเบอร์แปดใช้ก่อนเบอร์เก่าเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รอแต่สัญญาณไฟมาครับอ๋อก็จะได้ทดลองทดสอบระบบเร้าเตอร์ครับตัวใหม่ครับ ที่ผมได้เอามามาเปลี่ยนจากตัวเก่าครับ เนื่องจากรอบก่อนถูกฝนครับ เอาผ้าปกไว้มันบ่อยู่ครับผมตอนนี้ก็กำลังทดสอบเราเตอร์เนาะครับเนาะนี่คือรหัสมันนี่เห็นบ่
ตัวนี้
บ่ตัวใต้เห็นบ่มันสิมี password นะนี่อันละอันละอันละ password อันละ
นี่สั่นในมือ
อันละเออนั่นละภาษามองมองแงงกันละ
ตายแล้วเบิ่งให้เบิ่งไกลๆแหน่
เจ็ดเจ็ด ที บี
จังเด้อ เจ็ด T
ที บี
B
เจ็ดหก พี เอ หก
P A หก
อ่าว้าวบ่ได้ใส่ซะเนาะตก
ก็รู้บ่
ลุ้นกันครับ ได้บ่
บ่ได้รหัสสั่นโพดมันว่าไงนะ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ด P เจ็ด ที บี
เอาใหม่
เปิดเปิดตาการมองเห็นเปิดตาได้บ่
บ่
เจ็ด ที บี
เจ็ด T B
เจ็ดหก
เจ็ดหก
พี เอ หก
ฮะ
พี เอ หก
T A
P P
T บ่
เออ P A P player A
T A แล้วก็หก
หก นั่นไง ขึ้นแล้ว
เฮ้ย ได้เสย
ได้ เขาเขาแอปเบิ้งมานี่
ไม่ได้เสือครับคุณว่า มันเขาแอบ มันสิบินสิบินด้วยมัน
มันต้องมาตั้งค่าหนาทั้งหนาก่อน
ไม่ใส่เลข
อ่าหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดจุดหนึ่งจุดจุด
จุดศูนย์หนึ่งมั้งแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งหน้า
กดเบิ่ง
เสื้อสี่ตุบ เพื่อนเซตอัพเพื่อนสี่ตุบ สามสาม อ่าข้างหลังสามสามมันวะ สามสามเดี๋ยวเอาสามสามก่อน อ่าข้างหน้าเป็นสามสาม
หนึ่งสามสี่
ขึ้นสามสี่
ข้างหลัง
หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดหนึ่งสามสามสาม
หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด
เอา เอาตัวนี้สามสาม นั่นไงได้แล้ว
ได้เด้อ
โอ้โหได้ซื้อ โอ้ได้ซื้อแล้ว
รอดตายครับโอเค
นี่ครับหน้าตาแอปครับ โอ้แรงแรงในวันนี้ <laughs> อ่าเราเปิดเพลงนะเปิดเพลงไง
โอเคได้ได้ได้สั่งงานได้แล้ว
อ่าเปิดเพลงครับเพลงที่เราบันทึกไว้นะครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มันบอกไม่บ่บอกเกี่ยวเนาะ
เอา ได้แล้วเย้
ดีใจหลายให้บริซื้อไหม
ดีใจหลาย
อ่าเอาเขาเขาอยู่
เขาเขาเป็นน้องๆอยู่
อ่า
ว่าได้เปิดว่าได้เปิดว่าเปิดได้ลองไฟไฟ
โอเคครับเราเตอร์เราไม่ได้ซื้อนะครับเราใช้เราเตอร์ของ True True ที่เป็นเน็ตบ้านนะครับที่ผมเอามาใส่ โอ้ยบอกไปลูกพี่บอกไปมันไงกังเป้า สัญญาณเสียงมาครับ เอา พี เอ ขึ้น ดังแล้วครับ
มาพบกันนาเพื่อสาวแด่โอ้สาวแด่บางนาเจ้าสาว ไม่บอกว่า เกิดคำลา
เปิดเปิดพ่อเบอร์เปลี่ยนเนี่ย
ในงานลาป่า
เราเอาเข้าเลยกันเลย
ไป
มิเตอร์เปิดแล้วบ่
บางนา
ยังยังเดี๋ยวฟังฟังพี่เอก่อน
ไม่ได้ ดังกัน
ไปลองไกลๆเลยสิเป่าเครื่อง
ต้องกินที่ไอ้หัวปาก
ฟังข้างหน้ากันครับผม
ฝากไว้ดีโอ้สองสายตานี้ได้ ใจ ไอ้จากบ้านมา หาน้องบางกับของความรักให้สดใส ยังแต่น้องคนดี ก็เห็นใจเธอที่ว่าไอ้ยากจน ดวงบ่มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองเพลงไอ้ร้องจะไปขอขอแต่น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน ที่ฟ้า
คือดังเนี่ยอะไรปะ
ทดสอบ
เปลี่ยนเพลงใหม่เลยอาจารย์
สองสาม เช็คสองสามสี่
ว่าอยู่เบนบ่ดัง
สาม ห้า ห้าครับ
โอเคครับใช้ได้ครับ
หมายที่หกครับ
อ่าเฮาก็เตรียมพร้อมงานกันมาแรงครับ น่าจะเป็น
ครับ
ทุ่มหนึ่งนะครับ
หมายที่หกนะครับ หมายที่หกครับเช็คสอง
ก็ทดสอบเรียบร้อยครับ สัญญาณเขามิกใช้ได้ iPad ใช้ได้เร้าเตอร์ใช้ได้ครับ
ครับหมายที่หกนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าหก
เดี๋ยวส่งผลงานนะครับเร้าเตอร์ครับ <laughs>
ทดสอบ
เออ ดีดีดีตั้งหกเสาเนี่ยครับรัดสัญญาณในรอบทิศทางครับ
นะครับ
มันข้อดีคือมันมี ห้าจี นะครับ
ยากไป
ถ้าซื้อใหม่ก็แพงครับ เป็นพัน
เช็ค
พันหาหรือสองพันมั้งของเงินตัวนี้
ห้า
ครับผมสำหรับ อ่า วันนี้ครับก็ขอ จบ คลิปลงเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อต่อไปครับผม ว่าผมจะพาพี่น้องพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งหยังครับ เกี่ยวกับ
ครับ
อ่า ชีวิตประจำวันของผม นี่คืออาชีพอาชีพหนึ่งของผมครับว่า เป็นอาชีพที่รับงาน เวทีเครื่องเสียงครับของอุบลชยันซาวด์ เนาะครับ วันนี้ก็ทำการแสดงอยู่อำเภอเดชครับผมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ วัดบ้านหนองแต้นะครับตำบลนากระแซงครับ ครับก็พบพี่พบพ่อพี่พบพ่อน้องในโอกาสต่อไปครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ครับ ซอยคอมเมนต์ให้ผมนำครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ